สาวเมืองศรี มีเสียงเพลงมาหา ฝากแฟนๆที่รักบูชา ขอจงมาส่งใจอุ้มชู เพื่อนสานบ้านซองมาเยี่ยมเยือนร้องเพลงถึงมั่งอยู่ ขอเชิญมิตรรักแฟนเพลงมาดู มาช่วยอุ้มชู สาวดอกลำดวน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านค่ะวันนี้ช่องสาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวนะคะก็ได้มาทำบุญค่ะแล้วก็อยากนำท่านผู้ชมได้มาชมวัดพระธาตุเรืองรองนะคะพิกัดก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะคะก็ เราไปชมด้านในกันเลยค่ะตามมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็จะนำท่านผู้ชมเดินเข้าชมภายในวัดพระธาตุเรืองรองกันเลยนะคะวัดพระธาตุเรืองรองนี่ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหญ้าปล้องนะคะอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะห่างจากตัวจังหวัดศรีสะเกษประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะคะวัดแห่งนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะโดยท่านหลวงปู่ธรรมาพิทักษานะคะว่าภายในวัดนี่ก็จะมีสิ่งที่ น่าสนใจน่าประทับใจมากมายเลยล่ะค่ะโดยในบริเวณรอบๆนะที่สาวเมืองศรีกำลังเดินเข้ามานี่จะเป็น บริเวณที่จัดแสดงนะคะซึ่งเป็นการ ตกแต่งนะคะจะบริเวณรอบๆนี้ก็มีการตกแต่งพื้นที่โดยการสร้างแบบจำลองปูนปั้นปริศนาธรรมและแบบจำลองปูนปั้นประเพณีพิธีกรรมที่สำคัญของชาวอีสานค่ะรวมทั้งมีการจัดสถานที่สำหรับการร่วมทำบุญโดยการบริจาคบูชาวัตถุมงคล และจำหน่ายของที่ระลึกโดย ได้ทั้งหมดจะนำมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาพระธาตุเรืองรองต่อไปนั่นเองค่ะอันนี้ภาพชั้นล่างนะคะจะเป็นปูนปั้นแสดงปริศนาธรรมต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะว่าเออ การที่เราทำบาปมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นนะได้บาปได้เป็นเปรตอะไรประมาณนี้เนาะ มาพักเหนื่อยกันก่อนนะก่อนที่จะเดินเข้าไปชมนะคะภายใน ภายในวัดนะคะก็ให้เห็นภาพบริเวณรอบๆนะชั้นล่างเป็นภาพปูนปั้นปริศนาธรรมค่ะเดี๋ยวเรามาเดินเข้าไปด้านในกันนะคะทีมงานทั้งครอบครัว <laughs> มากันคณะใหญ่ค่ะวันนี้ก็ตามมาค่ะท่านผู้ชมนะคะก็เห็นทางเข้าวัดนะคะก่อนจะเดินเข้าไปนะจะมองมองไปก็จะเห็นเป็นเอ่อ อาคาร อันนี้จะเป็นองค์พระธาตุนะคะ พระธาตุเรืองรองนี่ลักษณะเป็นอาคารสูงหกชั้นค่ะ เข้ามาในชั้นชั้นชั้นแรกนะ อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม ก็จะเป็นที่จัดแสดงนิทรรศการนิทานพื้นบ้านค่ะ ความเป็นมาต่างๆ ฮีตสิบสอง คลองสิบสี่เนาะ นี่ก็จะมีคุณครูนะ ไปไหว้คุณครู แล้วก็เดินเข้ามาค่ะ อันนี้ยังอยู่ชั้นที่หนึ่งอยู่นะคะ แล้วจะมี ภาพปริศนาธรรมหลายๆอย่างให้ได้ข้อคิดนะคะ คติสอนใจต่างๆมากมาย นิทานพื้นบ้านก็มีนะคะ จัดแสดงเอาไว้ค่ะ แล้วก็มีของใหญ่นะคะ ให้สำหรับ อธิษฐานจิตนะ ใครลูบค้อง เกิดเสียงดังนะ ก็จะ รู้ว่าเออมีบุญญาวาสนา อันนี้แสดงให้เห็นว่าชั้นต่างๆนะคะ มีอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้างนะคะ แต่ละชั้นแต่ละชั้นค่ะ โดยชั้นที่หนึ่งนี้จะแสดงนิทรรศการนิทานพื้นบ้านความเป็นมาต่างๆ ยี่สิบสอง คลองสิบสี่นะคะ แล้วเราก็จะเดินขึ้นมาชั้นที่สองค่ะ เป็นการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านสี่เผ่าไทยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสวยเขมรลาวเยอนะคะ เป็น ก่อนจะขึ้นไปอ่ะอันนี้มาถึงแล้วเผ่าสวยค่ะ เผ่าสวยนี่ก็จะมีอยู่แถบอำเภอเมืองจันทร์นะคะ อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอห้วยทับทันนะ ของจังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็มานี่เผ่าเยอ แถบราศีสไล แถบ ศิลาลาดอย่างนี้นะคะ จะมีพี่น้องชนเผ่าเยออาศัยอยู่นะคะ นี่คือชนเผ่าเยอค่ะ แต่งกายแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นชนเผ่าลาวนะคะ ก็จะมีอุทุมพรพิสัยบางส่วน อำเภอเมืองจันทร์บางส่วน แล้วก็แถบ กันทรารมนะคะ แถบอำเภอยางชุมน้อย อย่างเงี้ยเป็นชนเผ่าลาวนะคะ แล้วก็จะมีชนเผ่าสวยค่ะนะคะ แล้วก็จะมีเขมรเนาะ อันนี้ ที่เห็นอยู่นี่เป็นเผ่าเขมรค่ะ ก็แถบอำเภอขุขันธ์ อำเภอปรางกู่ อำเภอแถว ขุนหารกันทลักษ์นะคะ ก็จะมีเขมรด้วยนะ มีทั้งสวยเขมรลาวเยอปะปนกันในจังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ขึ้นมาบนชั้นที่สามนะคะ ก็จะจัดแสดงวัตถุโบราณเครื่องมือทำมาหากินของชาวบ้านในอดีตค่ะ อันนี้เป็นเครื่องรีดจีบผ้านะ สมัยโบราณนี่ค่ะท่านผู้ชม มีทั้งโม่ โม่แป้งทำขนม มีทั้งถ้วยโถโอชามหม้อไหนะ มีทั้งเอ่อ เครื่องมือจับสัตว์ต่างๆนะคะ เครื่องดนตรีก็มีค่ะ นี้เยอะแยะมากมายเลยชนเผ่าอีสานใต้นะคะ ก็จะมีวิถีชีวิตคนโบราณแบบนี้ค่ะ ก็จะเก็บจัดแสดงไว้สำหรับเป็น พิพิธภัณฑ์นะคะ ให้ลูกหลานได้มาเยี่ยมชมมาดูนะว่าคนโบราณมีวิถีชีวิตกันอย่างไรนะคะ นี่อยู่ในชั้นที่สามนี่แหละค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยให้ได้ชมนะคะ ก็นึกถึงย้อนไปถึงอดีตว่าบรรพบุรุษของเรานะคะ มีวิวัฒนาการมีเครื่องมือในการประกอบอาชีพกันอย่างไรบ้างนะ มาที่วัดแห่งนี้เห็นได้หมดเลยค่ะท่านผู้ชมนี่เปลือกหอยนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณดึกดำบรรพ์นี่เตารีดแบบโบราณใช้เตาถ่านนะเนี่ย <laughs> ใช้ถ่านรีดสาวเมืองศรีก็ยังเกิดทันนะคะ ยังได้ใช้อยู่ค่ะ เตารีดแบบนี้นะ ทุกวันนี้ก็สะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือในการทอผ้าไหมนะคะ ต่างๆ ทอฝ้าย ทอผ้าไหมนะ มีหมดทุกอย่างเลย ที่เข็นฝ้ายที่สำหรับกรอได้นะคะ กระสวย <laughs> ก็มีอันนี้เป็นระนาดนะ หรือว่าเครื่องดนตรีของ เอ่อชนเผ่าอีสานเรานะ ในอดีตนะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ยังอยู่ในชั้นที่สามอยู่นะคะ มีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆก็มีนะคะ ก็จะเดินขึ้นต่อไปบนชั้นที่สี่นะคะ ให้ได้หยุดพักเป็นจุดพักผ่อน เพราะว่ามันสูงเท่ากับตึกหกชั้นเลยทีเดียวนะ <laughs> ท่านที่ขาแข้งอะไรไม่ดีเข่าไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็เออได้เป็นจุดพักชมวิวในจุดที่สี่นี่แหละนะคะ แล้วก็จะขึ้นไปบนชั้นที่ห้านะคะ เป็นที่ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะ ซึ่งก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพ่อหลวงเรานะคะ เคยเสด็จมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มีให้ได้ดูนะคะ ว่าสมัยโบราณท่านเคยมาปีไหนปีไหนละเอียดเลยนะคะ ก็สามารถมาชมได้ในจุดที่ชั้นที่ห้านี่แหละนะคะ ออกไปด้านนอกก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ได้พักผ่อนได้หยุดหายหายเหนื่อยก่อน ก่อนที่จะไปชั้นที่หก ซึ่งมันอยู่สูงนะคะ ชั้นที่ห้านี่สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้รอบด้านเลยทีเดียวนะคะ มองลงไปรอบทิศนี่จะเห็นไปหมดเลยนะคะ เบื้องนี้ขึ้นมาชั้นที่หกแล้วค่ะท่านผู้ชม ชั้นที่หกนี่ก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมเกศาธาตุนะคะ หรือว่าเส้นผมของพระอรหันต์ แล้วก็ยังเป็นจุดที่สามารถชมวิวได้อีกด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สาวเมืองศรีกับคณะญาติพี่น้องนะคะ ก็ขึ้นมาบนชั้นที่หกค่ะ จะมา กราบไหว้พระบรมเกศาธาตุนะคะ ของพระอรหันต์ซึ่งบรรจุอยู่ที่นี่แหละนะคะ ชั้นที่หกค่ะ สาวเมืองศรีก็ จะนำท่านผู้ชมนะคะมา กราบไหว้บูชาซึ่งถือว่าเป็น สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของวัดนะที่จุดตรงนี้นะคะก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ร่วม อธิษฐานจิตร่วมกันนะคะ พี่สาวก็รู้สึกว่าเออเข่าไม่ดี <laughs> ขอยืนนะขออนุญาตยืนนะท่านที่ข้อเข่าดีนะก็สามารถนั่งนะคะนั่งกราบ แล้วก็ตั้งนะโมสามจบกล่าวคำบูชานะคะจะมีแผ่นป้าย ให้กล่าวอธิษฐานได้ตามที่ท่านติดเอาไว้ให้นะคะก็น้อมอธิษฐานจิตร่วมกันค่ะท่านผู้ชมนะคะรู้สึกว่าเย็นมากๆนะ เย็นกายเย็นใจนะมาถึงจุดสูงสุดขององค์พระธาตุเรืองรองค่ะนี่บนชั้นที่หกนะคะ ที่ประดิษฐานพระบรมธาตุของ พระอรหันต์นะคะนี่แล้วชั้นบนสุดก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะอยู่ตรงยอดเลยค่ะถือว่าได้บุญอิ่มบุญอิ่มใจค่ะวันนี้มองไปรอบทิศสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะก็จะเห็นภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆค่ะท่านผู้ชมเย็นสบายค่ะ เย็นกายเย็นใจนะคะแล้วก็ลมโชยมาเนี่ยดีมากๆนะคะยิ่งถ้าถ้ามาหน้าหนาวนี่นะคะอุ้ยขอบอกเลย <laughs> เย็นเย็นมากๆนะคะที่ วัดพระธาตุเรืองรองแห่งนี้ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็อยากให้ท่านผู้ชมได้มา แวะกราบสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะก็เชิญชวนเนาะท่านที่กำลังชมคลิปสาวเมืองศรีอยู่นะคะนี่คือภาพมุมสูงค่ะมองลงไปด้านล่างนะคะก็จะเห็นรอบทิศเลยนะคะเป็นชุมชนของ บ้านสร้างเรืองนะคะตำบลหญ้าปล้องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะวัดพระธาตุเรืองรองมองไปตรงนี้ก็จะเห็นเป็น เกวียนนะคะเป็นโบสถ์ค่ะ <laughs> เป็นรูปโบสถ์นะคะโบสถ์วัวเทียมเกวียนที่มีลักษณะเป็นรูปปั้นวัวสองตัวขนาดใหญ่สูงประมาณตึกสองชั้นนะคะกำลังลากเกวียนที่ครอบตัวโบสถ์อยู่นะซึ่งก่อนที่จะมาเป็นโบสถ์เนี่ยก็มีที่มาที่ไปเนาะอันนี้เดินออกมาแล้วค่ะลอดใต้ท้องม้านะคะม้าผาแดงนางไอ่นะเป็นนิทานพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่งเนาะก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่รับชมคลิปสาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวเมืองศรีพากินพาเที่ยวด้วยนะคะอิ่มบุญอิ่มใจด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ